กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนายสุเทพ อู่อ้น สัดส่วนแรงงาน วันนี้จะขออภิปรายพรกเงินกู้ ห้าแสน ล้านที่รัฐบาลนำเสนอ ประเด็นแรกเรื่องของการเยียวยาที่ไม่ทั่วหน้า ประเด็นที่สองเรื่องของการสร้างงานใหม่ จากการกู้เงินปีที่แล้วหนึ่งล้านล้านบาทใช้เยียวยาประชาชนไม่ทั่วหน้า การฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างงานใหม่อย่างไม่มีประสิทธิภาพ โครงการเราไม่ทิ้งกัน ทำให้พี่น้องประชาชนตกหล่นจำนวนมากทำให้มีคนตกหล่นเดือดร้อนต้องไปเรียกร้องหน้ากระทรวงการคลังในการทบทวนสิทธิ์ จึงมีคำพูดว่าไวรัสไม่กลัวแล้วกลัวอดตายมากกว่า ประชาชนแรงงาน ต้องไปเข้าแถว ขอความช่วยเหลือ ต่างๆนานา ผมในฐานะที่เป็นแรงงานเป็นผู้แทนจากแรงงาน ได้มีการนำเสนอความเดือดร้อนของพี่น้องแรงงานในระบบมาตรา สามสิบสาม ในคราวที่แล้วของชีวิตคุณดวงพรเพื่อนร่วมงานที่ทำงานได้ค่าจ้างรายวัน และมีผลกระทบจากเศรษฐกิจ หกสิบสอง ตก กระทบจากโควิดและการใช้มาตรการของกระทรวง แรงงานที่ทำให้ ไม่ได้รับเงิน และเงินน้อยลงน้อยลง และโดยเฉพาะพี่น้องแรงงานข้ามชาติไม่ได้รับการดูแลเยียวยาจากรัฐบาลชุดนี้เลย สภาพการทำงานของพี่น้องแรงงานที่ทำอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม ชีวิตต้องทำงานมากกว่าแปดชั่วโมง ต้องทำร่วมเวลาสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงถึงจะมีเม็ดเงินที่เพียงพอกับการดำรงชีพจากค่าจ้างที่ได้รับ จากค่าจ้างขั้นต่ำนั้นน้อยมาก ถ้าผมมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานต้องรีบดำเนินการแก้ไขค่าจ้างขั้นต่ำโดยด่วน โดยเฉพาะในแปดชั่วโมงที่ทำงานต้องมีค่าจ้างที่เพียงพอกับการดำรงชีพ ดูตัวอย่างจากข้าราชการก็เห็นได้ว่า ทำงานแค่แปดชั่วโมงแล้วทำไมแรงงานในภาคเอกชนนะครับทั้งในระบบนอกระบบสามสิบกว่าล้าน ถึงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ ต้องใช้ ก็เรียกแรงงานอนาคตมาพอเกษียณไปไม่กี่ปีด้วยการตากตำก็เสียชีวิตลงด้วยความรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะนานาสากลเองกำหนดว่า แปดชั่วโมงของการทำงานแปดชั่วโมงที่สองพัฒนาเรียนรู้ตนเองและป่าที่สามของวันหนึ่งก็คือการพักผ่อน สำคัญยิ่งการเปิดสิทธิ์ในเรื่องการรวมตัว อนุสัญญา ไอ แอล โอ แปดเจ็ดเก้าแปด เพื่อให้แรงงานได้มีการรวมตัวก็ไม่เคยมีจะหยิบยื่นเข้าไปสู่ขบวนการ ประกันสังคมต้องมีทั่วหน้า มาตรา สามสามสี่ศูนย์ เพื่อที่เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องแรงงาน นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น แต่รัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชา กลับไปเยียวยาทุนผูกขาด ที่สนามบินขายภาษี และโดยเฉพาะเรื่องของโครงการ ลดค่าสัมปทานอีก สองหมื่น กว่าล้าน ทำกับประชาชนคนแรงงานอย่างนี้แหละครับใช้เวลาในการพิสูจน์หลายเดือนเป็นปี แล้วสิ่งที่ได้ก็คือเศษเนื้อข้างเคียง อย่างที่หลายท่านอภิปรายไปแล้ว และพี่น้องแรงงานข้ามชาติด้วย เขาเหล่านั้นมาสร้างมูลค่าเพิ่มมาทำงานให้ประเทศไทย แต่ทำไมไม่ดูแล ดังนั้นชนชั้นแรงงานนะครับ โปรดจำไว้นะครับ เราชนชั้นกรรมาชีพ ใครกระทำกับพวกเราอย่างไร ในการที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งข้างหน้า จะเป็นตัวชี้วัด ผมมาเป็นผู้แทนราษฎร จากพรรคอนาคตใหม่สู่ก้าวไกล ได้การรับมอบหมายเป็นประธานกรรมาธิการการแรงงาน มีเรื่องร้องเรียนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะครับ หาบเร่แผงลอย มอเตอร์ไซค์วิน แท็กซี่ พี่น้องที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม ถูกเลิกจ้าง ถูกปฏิบัติกับการกดขี่ด้วยกฎหมายที่มีอยู่ และขาดประสิทธิภาพของการทำงานจากภาครัฐ ที่ไม่เยียวยาเขาเหล่านั้นไม่ดูแลให้ได้ค่าชดเชย ตั้งแต่ ที่เริ่มต้นมาเกิดวิกฤตจะสองปีเข้าปีที่สามแล้ว ยังไม่ได้รับค่าชดเชยเลยครับ แบบนี้ประชาชนจะเอาเงินที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอย ชีวิตนะครับ บ้านเช่า ข้าวซื้อ รถผ่อน ลูกเรียน พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง แรงงานพี่น้องประชาชน นำซ้ำเรื่องของการอุดหนุน เอส เอ็ม อี ไม่ได้เยียวยา แล้ว เอส เอ็ม อี ไม่มีทุนที่จะเยียวยาประกอบธุรกิจ จะนำเงินตรงไหนมาจ้างแรงงาน เมื่อแรงงานไม่ได้รับค่าจ้าง ไม่มีเงินดำรงชีพ ไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัว ปัญหาเหล่านี้ก็กดทับ พี่น้องประชาชน ทำไมครับไม่เลือกปฏิบัติกับการดูแลประชาชน โดยเท่าเทียมกัน สิ่งเหล่านี้คิดสิครับ ทำให้กับพี่น้องประชาชน เขาจะได้มีเงินดำรงชีพต่อสู้และให้ความร่วมมือ กับรัฐบาล นำซ้ำการเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน กระทรวงแรงงาน มีการจัดจ้างเจ้าหน้าที่อีก สองหมื่นสามพัน กว่าคน เพื่อไปตรวจสอบ ผู้ที่มาลงทะเบียนเยียวยา แสดงว่าไม่เชื่อใจประชาชน แล้วประชาชนจะเชื่อใจรัฐบาลชุดนี้ให้บริหารแล้วจะมากู้เงินกู้กู้เพิ่มอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ประชาชนที่ผมลงไปพบ ก็ฝากสะท้อนมาจากพรรคก้าวไกล ก้าวไกลเราเองก็พยายามนำเสนอว่าให้มีการเยียวยาแบบทั่วหน้ามีสูตรต่างๆนำเสนอไปแต่ไม่ได้รับการพิจารณา ตอนนี้นะครับ พี่น้องประชาชน ของผมจะอดตายกันทั้งประเทศเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ท่านผู้นำประเทศ รับฟังข้อมูลที่เท็จๆมีการรายงานที่มีการแต่งเติมภาพขึ้นเข้าไป ไปดูนะครับประชาชนตัวจริงเขาเดือดร้อนขนาดไหน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเยียวยา มาดูประเด็นเรื่องการจ้างงานใหม่สักนิดนะครับ จากการกู้เงินไปหนึ่งล้านล้านบาท ใช้จ่ายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ณ ข้อมูล ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ สำคัญยิ่งกว่านั้น นะฮะงบในเรื่องการจ้างงาน ที่จะบอกว่า สี่แสนล้านบาท แต่พอครม.อนุมัติ หนึ่งแสนล้านบาท ใช้จริง เจ็ดหมื่นล้านบาท ยังไม่ถึงครึ่งที่อนุมัติเลยครับแล้วจะเกิดการจ้างงานได้อย่างไร การรักษางานการสร้างเศรษฐกิจใหม่มีความจำเป็นครับ ถ้าไม่ดำเนินการ เศรษฐกิจไม่หมุนเวียนการจ้างงานไม่เกิดขึ้น งบ หนึ่งแสนสามหมื่นล้านบาท ที่จะนำมาลงทุน ทำได้จริง สามหมื่นล้านบาทเบิกจ่าย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจตั้งงบไว้ หนึ่งหมื่นล้านบาทใช้ไปเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลสัญญาว่าจะจ้างงาน สี่แสนตำแหน่ง ทำได้จริงแสนต้นๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น โครงการ เรื่องของการนวดอาชีพแผนไทยตั้งงบไว้เก้าล้าน ทำจริงใช้ไป เก้าพัน ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะได้รับการพัฒนาได้อย่างไร โคกหนองนาโมเดลก็เช่นกัน งบ ห้าพัน ล้านใช้จริง แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน แล้วก็ไปทำอย่างที่คุณณัชชาได้บอกอยู่ในค่ายทหาร ประชาชนจะได้อะไรจากการกู้เงินไป โครงการอาสาสมัครท้องถิ่นดูแลผู้สูงอายุที่พึ่งพิง จ้างงาน ยี่สิบ วัน วันละ แปด ชั่วโมง จ้างเดือนละ ห้าพัน พอจ้างจริงๆกันในหนึ่งเดือนลาออกหมดครับเพราะเงินไม่เพียงพอกับการดำรงชีพของคนที่จะไปทำงาน โครงการโคเปเมนต์คุยนักคุยหนา สองแสนหกหมื่น อัตรา ทำเข้าจริงไม่ได้ต้องถอยไปตั้งเป้าหมายที่ ห้าหมื่น และปัจจุบันนั้นได้เพียง สองหมื่น อัตราเท่านั้น มันเจ็บช้ำจริงๆครับสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ผมเป็นตัวแทน ซึ่งเรื่องของ ซี เอส อาร์ หยุดเถอะครับการสร้างภาพ ประชาชนไม่ได้อะไรครับ กับการที่ไปถ่ายรูปสร้างภาพ บีบให้จน แล้วแจก กดให้โง่แล้วปกครอง ปล่อยให้ป่วยแล้วรักษา ใช้ภาษีรีดมา แล้วสร้างบุญคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการบริหารจัดการ ผมเองได้ข่าวในวงใน ว่ารัฐบาลนะครับจะมีโครงการเพื่อรักษางานคล้ายๆกับที่เคยเสนอไปพรกปีที่แล้ว แต่ท่านประธานครับสายเกินไปหรือเปล่าครับ และพูดได้เลยว่าจากผลงานหนึ่งปีที่ผ่านมาทำให้ผมไม่เชื่อใจในการบริหารของรัฐบาลที่จะทำได้สำเร็จ รัฐบาลจะขอกู้ มีเอกสารมาเพียงน้อยนิดที่ประชาชนจะกู้ธนาคาร มี statement มีทำแผนตรวจเครดิตบูโร แต่ประชาชนนะครับจะอนุมัติให้รัฐบาลมีเพียงเอกสารไม่กี่แผ่นได้อย่างไรโดยสรุปนะครับ รัฐบาลควรกลับไปนำแผนมาใหม่ให้ประชาชนเห็นรายละเอียดมากกว่านี้เหมือนที่หลายๆท่านพูดนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าการจัดสวัสดิการที่ไม่ทั่วหน้า การจัดสวัสดิการแบบสงเคราะห์ ตกหล่นแค่ไหน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าอนาคตประเทศไทยต้องมีระบบรัฐสวัสดิการ สุดท้ายนี้ ผมขอเรียกร้อง ให้ท่านนายกรัฐมนตรี โปรดเห็นแก่ประชาชน ปลดล็อกตัวเอง ให้มีให้คนที่มีความรู้ความสามารถที่มีความเข้าใจประชาชน มาบริหารประเทศ อย่าปล่อยให้ประชาชนต้องลำบากอีกเลยครับ รัฐสวัสดิการทั่วหน้า มวลประชาเป็นสุข หมดทุกข์ทั้งแผ่นดิน ขอบคุณมากครับท่านประธานสวัสดีครับ